ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การทำนายกำลังรับน้ำหนักบรรทุกของเสาเข็มทดสอบโดยวิธีสถิตยศาสตร์นะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวปริมประภา ชาติวงษ์ค่ะ และมีสมาชิกตามนี้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของบทที่สอง ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ขอบเขตของโครงการนะคะ ทดสอบความสามารถรับน้ำหนักของเสาเข็มทดสอบด้วยวิธีสถิตยศาสตร์ จากผลทดสอบหนึ่งต้นค่ะ สองจุดหนึ่ง เสาเข็ม เสาเข็มเป็นโครงสร้างลักษณะแท่งที่ทำหน้าที่รับน้ำหนักบรรทุกของโครงสร้าง และถ่ายทอดไปยังชั้นดินที่วางตัวอยู่ภายใต้โครงสร้างในระดับลึก เนื่องจากชั้นดินในระดับตื้นไม่มีกำลังรับแรงเพียงพอที่จะทำให้โครงสร้างตั้งอยู่ได้อย่างปลอดภัย นอกจากนั้นเสาเข็มยังถูกเลือกให้เป็นฐานรากของโครงสร้างต่างๆ เพื่อวัตถุประสงค์อื่นด้วย เช่น โครงสร้างมีการรับแรงในแนวนอน เช่น กำแพงกันดิน โครงสร้างสูงที่ต้องรับแรงลมหรือแรงแผ่นดินไหวค่ะ สองจุดสอง ประเภทของเสาเข็ม หนึ่ง จำแนกตามชนิดของวัสดุได้แก่เสาเข็มไม้ เสาเข็มคอนกรีต เสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็ก เสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็ก และลวดอัดแรงค่ะ สอง จำแนกตามวิธีการผลิตได้แก่ เสาเข็มหล่อในที่และเสาเข็มสำเร็จรูปค่ะ สาม จำแนกตามวิธีการก่อสร้างได้แก่เสาเข็มเจาะ เสาเข็มตอก เสาเข็มเจาะเสียบค่ะ สี่ จำแนกตามการเคลื่อนตัวของดินในระหว่างการติดตั้งเสาเข็ม ได้แก่ เสาเข็มเคลื่อนตัวมาก เสาเข็มเคลื่อนตัวน้อย และเสาเข็มไม่มีการเคลื่อนตัวค่ะ ค่ะ ในส่วนของเสาเข็มตอกนะคะ เสาเข็มตอกส่วนใหญ่จะเป็นเสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือคอนกรีตอัดแรง การติดตั้งจะกระทำโดยใช้ตุ้มน้ำหนัก เสาเข็มตอกเป็นเสาเข็มที่ได้รับความนิยมมาก เนื่องจากการติดตั้งกระทำได้อย่างง่ายดายและมีราคาต่ำค่ะ ข้อดีและข้อเสียของเสาเข็ม ข้อดี หนึ่ง ตรวจสอบคุณภาพของเสาเข็มได้ก่อนตอก สอง การตอกเสาเข็มจะทำให้ความหนาแน่นของดินเม็ดหยาบเพิ่มขึ้น ทำให้ความสามารถในการรับน้ำหนักบรรทุกเพิ่มขึ้น สาม ระดับน้ำใต้ดินไม่มีผลกระทบต่อการตอกเสาเข็มค่ะ ข้อเสีย หนึ่ง ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนในขณะตอกเสาเข็ม และทำให้เกิดการยกตัวสูงขึ้นของ ดินบริเวณนั้น ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อโครงสร้างบริเวณนั้นได้ ทำให้เสาเข็มเกิดความเสียหายถ้าตอกเสาเข็มแรงเกินไปค่ะ ระบบ ของตุ้มน้ำหนักที่ใช้ตอกเสาเข็มแบ่งออกได้เป็น สี่ ชนิดค่ะ หนึ่ง Drop Hammer สอง Single Axis Hammer สาม Double Acting Hammer สี่ Diesel Hammer ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเสาเข็มแบบเจาะแห้งนะคะ เสาเข็มประเภทนี้มีความแตกต่างจากเสาเข็มตอกตรงที่เสาเข็มที่หล่อในที่ เสาเข็มเจาะแห้งเหมาะสำหรับชั้นดินที่มีระดับน้ำใต้ดินต่ำมาก และเป็นดินเชื่อมแน่นที่มีกำลังต้านทานและ แรงเฉือนสูงค่ะ ข้อดีและข้อเสียของเสาเข็มเจาะแห้ง ข้อดี หนึ่ง ขั้นตอนการทำงานไม่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียง และการสั่นสะเทือน แก่บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณก่อสร้างค่ะ สอง สามารถสังเกตเห็นลักษณะชั้นดินและการเปลี่ยนแปลงของชั้นดินในขณะที่เจาะหลุมค่ะ สาม สามารถเปลี่ยนขนาดและความยาวของเสาเข็ม ข้อเสีย หนึ่ง การก่อสร้างและควบคุมงานที่ไม่ดีจะทำให้ ได้เสาเข็มที่มีคุณภาพต่ำ สอง เสาเข็มเจาะจะมีความเสียดทานระหว่างดินและเสาเข็มน้อยกว่าเสาเข็มตอก สาม แรงต้านทานที่ปลายเข็มเจาะจะมีแรงค่อนข้าง มากค่ะ แรงต้านทานของเสาเข็ม Load Capacity of Pile ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเสาเข็มรับแรงแบกทานส่วนปลาย เมื่อตอกเสาเข็มผ่านชั้นดินอ่อนและปลายของเสาเข็ม อย่างถึงชั้นดิน เอ้ย ขอโทษค่ะ อย่างถึงชั้นหินหรือจมลงไปในชั้นดินแข็ง การรับน้ำหนักของเสาเข็มลักษณะนี้มีสองส่วนคือบริเวณส่วนปลายของเสาเข็ม และแรงต้านทานแรงเฉือนที่เกิดขึ้นจากแรงเสียดทานระหว่างพื้นที่ผิวสัมผัสของเสาเข็ม และดินโดยรอบนั้นคือแรงต้านทานสูงสุดของเสาเข็ม มีค่าเท่ากับผลรวมของแรงต้านทาน ที่ปลายเสาเข็มและแรงเสียดทานบริเวณพื้นที่ผิวสัมผัสของเสาเข็ม ดังสมการ สองจุดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ สองจุดสามจุดสอง เสาเข็มเสียดทาน Skin Friction Pile เมื่อตอกเสาเข็มผ่านชั้นดินอ่อน แต่ปลายของเสาเข็มไม่หยั่งถึงระดับชั้นหิน หรือชั้นดินแข็ง การรับน้ำหนักของเสาเข็มลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะมาจากแรงต้านทานแรงเฉือนที่เกิดจากแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวสัมผัสของเสาเข็มและดินรอบค่ะ ดังสมการที่ สองจุดสอง คิว ยู เท่ากับ คิว เอฟ ค่ะ เมื่อ คิว ยู คือแรงต้านทานสูงสุดของเสาเข็ม คิว บี คือแรงต้านทานที่ปลายเข็ม คิว เอฟ คือแรงเสียดทานบริเวณพื้นที่ผิวสัมผัสของเสาเข็มค่ะ สองจุดสี่ กลไกการรับน้ำหนักของเสาเข็ม Load Transfer Method Method ค่ะ กลไกการรับน้ำหนักของเสาเข็มจะพิจารณาจากเสาเข็มยาว ดังรูป สองจุดหนึ่ง เอ ค่ะ เมื่อมีน้ำหนักบรรทุกที่ผิวดินมากระทำต่อเสาเข็ม เสาเข็มจะต้านทานน้ำหนักบรรทุกดังกล่าวด้วยแรงต้านทานสองส่วนดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น คือแรงต้านทานแรงเฉือนเนื่องจากแรงเสียดทานบริเวณพื้นที่ผิวสัมผัสของเสาเข็ม และแรงต้านทานที่ผิว ขออภัยค่ะ และแรงต้านที่ปลายเสาเข็ม แสดงค่าแรงต้านทานที่เปลี่ยนแปลงไปตามระดับความลึกค่ะ สองจุดห้า การคำนวณหากำลังรับแรงของเสาเข็ม การคำนวณหากำลังรับแรงของเสาเข็มโดยวิธีวิธีสถิตยศาสตร์ Static Method แรงต้านทานที่ปลายเสาเข็ม End Bearing Load Capacity การคำนวณหาค่าหน่วยแรงต้านที่ปลายเสาเข็ม ใช้หลักการวิเคราะห์โดยสมดุลของแรง เช่นเดียวกับ เช่นเดียวกันกับการคำนวณหาค่าแรงหน่วยต้านทานสูงสุดของชั้นดินภายใต้ฐานรากตื้น สามารถเขียนรูปสมการของการคำนวณค่าแรงต้านทานสูงสุดได้ดังนี้ค่ะ ก็คือตามสมการที่ สองจุดสาม เลยนะคะ ค่ะ เราจะยกตัวอย่างของรายการคำนวณของ Meyerhof ค่ะ ค่ะ สมการคำนวณของ Meyerhof ได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะ ดินทราย เมื่อดินทรายมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกัน ความลึกแบบแบกทานหน่วยแรงต้านทานที่ปลายเสาเข็มที่ฝังอยู่ในชั้นดินทรายจะมีค่าเพิ่มขึ้น ความลึกของชั้นดินแบกทานจนกระทั่งมีค่าสูงสุด Q เท่ากับ คิว พี เมื่ออัตราส่วนฝังตัว แอล บี หารด้วย D มีค่าวิกฤตคือ แอล บี หารด้วย D เท่ากับ แอล บี หารด้วย D ห้อยด้วย ซี อาร์ และเมื่อผ่านจุดวิกฤตแล้วค่าหน่วยแรงต้านทานที่ปลายเสาเข็มจะมีค่าคงที่ แรงต้านทานที่ปลายเสาเข็มสามารถคำนวณได้ดังนี้ค่ะ ก็ดังตามรูปสมการเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของดินเหนียว แรงต้านทานที่ปลายเสาเข็มที่ฝังตัวอยู่ในชั้นดินเหนียว อิ่มตัว ก็คือเดลต้าเท่ากับศูนย์แล้วก็ เอ็น ซี เท่ากับเก้าและ เอ็น คิว เท่ากับศูนย์ก็ดังสมการนี้เลยค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ